นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่มีวัดนี่นะ ที่ยัง ว่างกฐินนะ ตึมเลย ทั่วผืนแผ่นดินไทย และครูไม่ใหญ่กับปีสองห้าหนึ่งก็ชวน เด็กดีวิสตามาทอดกฐินแต่ไม่อยากเรียกกฐินตกค้างเพราะมันแสลงใจ
ครับ
นี่นะเออแก้แสลงกันตั้งชื่อใหม่
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกฐินสัมฤทธิ์อ่านี่นะ แล้วก็ชวนเด็กดีวิสตามานะโอ้หนุกหนานบุญบันเทิงเลย กฐินสัมฤทธิ์คือกฐินสัมฤทธิผล ในเมืองเด็กดีวิสตา ซึ่งในทุกๆปีครูไม่อยากจะทำบุญทอดกฐินตกค้างให้กับวัดทั่วประเทศ
สา
วัดไหนไม่มีใครไปทอดกฐิน ครูไม่อยากจะส่งลูกๆผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ไปเป็นตัวแทนครูไม่ใหญ่ทอดกฐิน
สา
เพราะไม่อยากเห็นวัดมีกฐินตกค้าง เนื่องจากทำให้พระไม่ได้อานิสงส์กฐิน พอมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เออเผลอไปเดี๋ยวเดียวนะย่างปีที่สามเลยเห็นไหมจ๊ะ ครูไม่อยากก็ชวนให้เด็กดีวิสตาทั่วประเทศเป็นประธานกฐิน โดยมีน้องแพรวหรือเด็กหญิงอริยาอ่อนบุตรเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์คนแรกของโลก
สา
โดยวัยเพียงสิบเอ็ดปี ชั้นป ห้า โรงเรียนวัดโขดเขมา อ่านว่าไงจ๊ะเนี่ย โขดเขมาและโขดเขมา
โคตรเขมาครับเขมาครับ
โขดเขมารามเหรอ มันแม่งแม่งอะ โขดเขมามั้ง หัวหน้าฉันนี่ออกทะเลเรื่อย
มีรามด้วยครับ
เขเขมาราม หัวหน้าฉันนี่ โอ้ ไอ้ชักเพี้ยนนะ แล้วตกลง เอาที่ถูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งข้อมูล เขมารามแน่นะจ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ก็ลืมไปแล้วเนี่ย ทอดนวัดหนองเครือ ตาปลาจังหวัด
สระบุรี
สระบุรีถูกต้องจ้ะโอ้ นี่มหัศจรรย์จริงๆนี่ไง นี่ไงถ้าเจ๊ไม่อยากทำนี่นะ <laughs> ก็วัดพระธรรมกายที่เจ๊ไม่ชอบนี่มีเนี่ยมีหลายวัดนี่นะ นี่นะ เออ น้องแพรวหรือเด็กหญิงอริยาอ่อนบุตรเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์คนแรก ของโลกจ้านี่
สา
โอ้สาธุจ้าโอ สาธุสาธุ พอปีต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดกระแสเด็กดีวีสตาร์ไปจองกฐินกันทั่วประเทศ
ธุ
จน หลวงพ่อเจ้าว่าหลวงปู่หลวงตาปลื้มใจ เพราะว่าเกิดมาท่านก็ไม่เคยเห็นเด็กมาเป็นประธานกฐิน
สาธุ
ซึ่งมียุค เด็กดีวีสตาร์นี่แหละ นี่ ซึ่งว่าปีที่แล้วครูไม่อยากก็ได้ทำบุญกฐินสัมฤทธิ์ กับเด็กดีวีสตาร์ ร่วมบุญกับเด็กดีวีสตาร์ไปทอดกฐินตกค้างด้วยณวัดต่างๆทั่วประเทศ แล้วก็ให้เด็กดีวีสตาร์ไปจองวัดที่ไม่มีคนไปทอดกฐิน
สาธุ
จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด วัด
สา
นี่เพราะมันกระทันหันนะจ๊ะ รวมบุญวัดละ ห้าพัน บาท
สา
รวมแล้วก็เป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท
สา
ขอแบ่งบุญให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า
สา
สาธุจ้า โดยมีเด็กหญิงภูสนิสาปิติธนสารสมบัติหรือน้องอิง เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ดาราเด็กอายุน้อยที่สุดในโลกในวัยเพียงสิบเอ็ดปี
สา
อืม น้องอิง นี่จ้ะ เดินยิ้มไปยิ้มมาเลยนี่
สา
สาธุจ้า และประธานกฐินสัมฤทธิ์อินเตอร์ อายุน้อยที่สุดในโลกคือ เด็กชายสหัสชัยวัยจากฮ่องกง
สา
ได้วัยเพียงหกขวบ นี่กล่าวคำถวายกฐินเองเลย
สา
นี่ เด็กชายสหัสชัยวัย จากฮ่องกง หรือสำนักอาจารย์สหัสชัยวัยนี่จ้ะ
สา
สาธุจ้าในปีนี้ก็จะมีเด็กดีวิสาขอจองเป็นประธานกฐิน และกำลังไปหาวัดที่จะไปทอด เรียกว่าหากันข้ามอำเภอข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียว จองแล้วณตอนนี้ได้จำนวนสองร้อยเจ็ดสิบเก้าวัด
สา
สาธุ โดยกำหนดหมดเขตแจ้งชื่อวัดในวันที่สิบห้ากันยายนนี้ อีกเก้าวันนะจ๊ะ ไปจองให้เยอะๆนะลูกนะ แล้วก็ครูวิใหญ่จะร่วมบุญวัดละ ห้าพัน บาทด้วยจ้า
สา
ขอแบ่งบุญให้กับนักเรียนบานฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า
สา
นี่นะ